สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องอ่า Manny Z X สิบ R นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะฮะ นี่ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะฮะ เราไม่ได้ไปไหนแล้วก็ อ่ามีงานที่บ้านแล้วก็เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะฮะ ก็เลยวุ่นวายสักหน่อยนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับ เราก็จะพามา ถอดนี่กันถอดอ่า U-box ถอด U-box เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่าในในกลุ่ม Forza จะมีกระแสเก็บ เก็บตัวชุด ข้างๆนะฮะ ข้างท่อนะฮะ ชุดนี้เนี่ย เก็บเพื่อความสวยงามนะฮะ ประโยชน์ไม่มีนะฮะ เพราะว่าถ้าเราดูข้างๆนี้ใช่ไหม จะเห็นว่ามีตัวยางๆอยู่ตรงนี้นะ มีอะไรอีก ก็จะมานี่แหละ ถ่ายวิธี ถอด U-box แล้วก็ส่วนตอนเปลี่ยนนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันยากง่ายยังไง เดี๋ยวเราก็ คอยถ่ายให้ดูอีกที แล้วก็ตอนเก็บสายนะฮะ อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า ดูก่อนว่าตัวกล้องจับจะตั้งไว้ตรงไหน จะได้เห็นเห็นมุมไหม เพราะว่า ตัว U-box ถอดออกนี่มันจะเป็นช่องใช่ป่ะ พอเป็นช่องนี้ไม่รู้ว่ามุมถ่ายจะมีไหมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปถอด U-box กันครับผม ไป สำหรับ สำหรับขั้นตอนการถอด U-box นะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไขควงนะครับ เพราะว่า ใน U-box เราเนี่ย จะมีหมุดสีดำ แล้วก็มีตัวที่ใช้ ไขควงในการถอดนะครับ มีคลิปต่อไปครับ ของจาก อาร์ เอส วี ชุดโหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะฮะ มาพูดถึงแผนคลิปต่อไปก่อน คลิปต่อไปก็จะเป็นการเซตน้ำมันแล้วก็โหลดหน้านะครับ โชค ฟอร์ซ่านะฮะ น้ำมันใช้ของ yss นะฮะ ตัว ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ มันจะสกปรกหน่อย ใส่ของแฉกนะครับ กดไปในหมุดนะ ในกรณีที่รถจอดนะฮะ ก็เขาบอกว่าแบตอาจจะเสื่อมได้ เพราะว่ามันรองรับ รถเราเนี่ย เวลาจอดมันก็รอรับมีการจ่ายประจุไฟฟ้าไฟไฟเนี่ย รองรับรีโมทนะฮะในการ ทำให้เขาได้ใช้ไฟตลอดเวลานะฮะ ถ้าจอดเกิน สองสาม เดือนนี่ควรถอดแบตนี่ถอดถอดเฉพาะขั้วบวกหรือขั้วลบก็ได้ แต่ถ้าสะดวกถอดขั้วลบนะ นี่จะมีบูทนะฮะระวัง นี่ไง ข้างในนี้จะมีเบอร์สิบอีกนะฮะ สองตัว โอเค เรียบร้อยนะฮะยูบอก ค่อยๆยกมานะฮะ ดูช่วงใต้เบาะดึง ดึงถอยหลังออกมานะ ง่ายระวังระวังเนี่ยมีหมุดสองตัวนี้ระวัง ตอนใส่ก็ต้องดูหมุดนี้ด้วยนะ นี่คือยูบ็อกนะฮะ หลังจากถอดยูบ็อกเสร็จแล้วนะฮะ จะเห็นเครื่องในรถ อันนี้ผมเพิ่งฉีดน้ำมานะ เพราะว่า ฝนตกเนาะช่วงนี้ เรามาดูนี่กัน นี่คือท่อกรอง นี่คือบ่อกรองอากาศนะฮะ นี่คือท่อ นี่ตัวที่เขาเก็บกัน เขาจะเก็บกันมาไว้แกนนี่ช่วงไฟกาวนะฮะ รวมกาวจะอยู่แถวเนี้ย นี่คือไฟรวมกาวใช่ไหม เห็นไหม นี่คือจุดรวมของเส้นกาว เขาเก็บดึงมานี่ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะเก็บหรือเปล่านะเรื่องนี้ แต่ว่า เนี่ยผมว่าผมจะเปลี่ยนตัวนี้แหละ กรองอากาศนะฮะ เข้าเครื่อง นี่ โอเค นะผมขอ รื้อแป๊บนึง นี่นะฮะ นี่เราจะใส่ตัวนี้ เป็นกรอง ผมไม่มั่นใจว่าต้องเข้าทางไหนนะ แต่ผมต้องรื้อดูก่อน ก่อนอื่นต้องถอดสายตัวนี้ก่อนนะครับ พวกนี้มันจะเข้ามาอย่างเงี้ย เรากด กดแล้วถอยออกมา ตัวนี้ก็เป็นหมุดเหมือนกันนะ ถอดเสร็จปุ๊บจะเห็นท่อตัวนี้ ตัวนี้ข้างนี้มันซีลเป็นแบบเหมือนซิลิโคนเหมือนกาวนะฮะ มันน่าจะดึงออกได้ ส่วนข้างนี้จะมีไขควงนะ เอ่อจะมีสายซิ่งอีกบางประเภทก็คือดูดสดนะฮะ เขาถอดกล่องนี้ออก แล้วก็ต่อท่ออากาศเนี่ย ขึ้นมาใต้เบาะนะ ที่ขึ้นมาใต้เบาะอีกเพราะว่าตัวเบาะอย่างน้อยก็กันฝุ่นใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ไม่เข้าอ่ะ เอาอากาศในเบาะเข้าไป ใต้เบาะ มันหมุนแล้วนะ ด้วยมันเป็นยางนะ เราก็ ค่อยๆขยับเอา โอเค นี่ นี่คือซิลิโคนที่เขาซีลไว้นะ เป็นกาวนะ อันนี้คือ อ่าเขาเรียกอะไรอะ ฟันที่เอาไปเข้าร่อง เพื่อจะดูว่าควรที่จะอยู่ตรงไหนนะ เอาไว้ให้ช่างประกอบเขาดูจุดนะ เขาก็จะเป็นท่อยางข้างในนี้โอ้โห ฝุ่นแหละ เพราะว่าผมเปลี่ยนกองเป็นกองละเอียดนะ ฝุ่นมันก็มีโอกาสเข้าอยู่นะ เห็นปะ เห็นนี่คราบน้ำปะ เนี่ยคราบน้ำ มันก็ฝุ่นไปเกาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงนี้ อ่าทำไมมันสั้นกว่าเดิมเนี่ย อันนี้คือรัด จุดนี้คือรัดท่อไว้ อันนี้คือจุด จุดรัดตัวเข้าเครื่องนะฮะ นี่คือเข้าไปข้างใน มันต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เพราะว่าอากาศเราเข้าจากข้างซ้ายของรถเนาะ อยู่นี้ เราก็ต้องเลื่อนจุดรัดนี้ มาให้เราหมุนง่ายๆหน่อย เอาตัวนี้ตัวเดียว น่าจะถอดออกแล้วก็เปลี่ยนทางมาทางเดิมน่าจะโอเคกว่า โอเค หลังจากที่เราถอด นี่นะ เราถอดท่อ เอ้ย เราถอดกรองอากาศไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เราต้องใส่แหวนตัวนี้ไหมแหวนยาง ใส่ตรงนี้ กัน ฝุ่นนิดนึงนะ นี่นะครับ หลังจากที่เราสอดเข้ามาใช่ไหม เราเอาตัวยางตัวนี้ ใส่จากข้างนอกแล้วก็รัด รัดตัวที่อยู่กับใส่กับท่อนี้ไปก่อนนะฮะ เนี่ยเอาดึงมานี่ อย่างนี้นะ แล้วก็ใส่ยางรัดไว้ ต่อไปใส่ตัวนี้ ใส่กับทางนี้เพราะเราจะได้หมุน ไขควงทางนี้นะฮะ มันจะได้สะดวกข้างนี้ แหวนได้แล้ว ทีนี้ก็ดัน ดันมาให้เข้ากับลูกยางมันเข้าเครื่องนะฮะ ส่วนยางตรงนี้มันอยู่ข้างในนะครับ ผมเอาออกมาไม่ได้ แต่ว่าผมจะแก้ปัญหาโดยการเอาซิลิโคนมายิงนะครับ รัดให้แน่นนะฮะ เราไม่ได้รื้อบ่อย นี่เป็นซิลิโคนใส่ตู้ปลานะฮะ โอเค ตอนนี้เปลี่ยนกรองเห็ดเป็นอันเรียบร้อยนะฮะ อันนี้รอมันแห้ง มันก็เซฟได้ในระดับหนึ่งอ่ะ มันก็เพราะว่าซีลตู้ปลาน้ำยังไม่ไหลเลย หลังจากเราซีลตัวนี้เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมเก็บสายเข้าที่เดิมนะ นี่ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ยังไง มา ต่อไปเราจะมารื้อตัว กล่อง อะไรเรียกเรียกอะไร ชุดสายไฟตรงนี้นะฮะ เข้ามาซ่อนไว้ข้างใน นี่นะครับ เราจะย้ายตัวนี้ไปซ่อนไว้นะฮะ ย้ายไปซ่อนไว้ข้างใน จะได้เห็นสายเบรกแล้วก็ เราต้องเดินสายตรงนี้ใหม่ จะยกอันนี้ซ่อนไป เวลามองมันจะไม่มีตรงนี้เนาะ จะได้มองเห็นข้างในดีๆหน่อย อันนี้คราบซิลิโคนนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บรอมันแห้งแล้วก็คัตเตอร์มากรีดออกนะ เห็นไหม โอเค ครับ กลับมาหลังจาก เรารื้อจนเสร็จเลยแหละ เพราะว่า เราก็ทดลองไปด้วยเนาะ นี่เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว เพราะเราย้าย มาอยู่นี่ เรา ใช้สายรัดเอานะ เพราะฝุ่นเยอะ สายรัดเอากับ แกนหลักตัวนี้กับเฟรมรถนะฮะ แต่ว่าเราเอาตัวยางไว้เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันไว้กันน้ำเนาะ เราก็เลยมัดไว้ เดี๋ยวเรามาดูข้างนี้ นี่นะครับ คือ ของเก่ามันเป็นอย่างนี้ อยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้ อยู่ อยู่ตรงสองรูนี้ ตรงเครื่อง อย่างนี้ แล้วก็มี เจ้าก้อนเนี้ยอยู่ข้างบน แล้วตัวที่อยู่ในยางคืออยู่ระหว่างกลางของก้อนเนี้ย นี่คือก้อนเหล็ก เป็นเฟรมเหล็กเลย หนักอยู่ ลอยอยู่อย่างนี้นะฮะ เราก็ถอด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 ทุกอันอ่ะ เนี่ยก้อนนั้นก็เลยอยู่นี่แทน เป็น ตุ้มแหนมอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วจะมี ตัวนี้ที่มันเป็นท่อจากท่ออากาศนี้ผมไม่มั่นใจว่าคือท่ออะไรเนาะ มันมีสายแล้วมันก็ยืดไม่ได้ ขยายไปข้างหลังไม่ได้ เราก็เลย เอาเหล็กรู มาทำจุดยึดตรงนี้นะฮะ มาจากเครื่อง มันจุดยึดที่เดิมข้างบน ข้างบนนี้เพื่อกดฝาลงไปเฉยๆ หลักๆคือตัวนี้จุดยึด น็อตเขาจะเป็นน็อตยาวๆนะ อันนี้ใช้น็อตเดิมตัวหนึ่ง นี่ก็เดิมนี่ก็เดิมแหละ เปลี่ยนแค่ตัวเพจนะฮะ
ถ่าย
ก็เลยเนี่ยออกมาอย่างนี้จะเป็นโล่งๆทีนี้เหลือแต่ไปล้างแล้วก็
ถ่ายพี่ด้วย
ไปล้างแล้วก็เก็บงานใหม่นะครับ นี่เราต้องล้างให้มัน นี่มันลุยน้ำลุยฝนมาเนาะ นี่นะ นี่นะ สายห่อไว้ที่เดิมทุกอย่าง อันนี้ห่อไว้ ดึงสาย เอ บี เอส มาสาย O เอ่อ โอ ทู ท่อมาไว้นี่นะฮะ ไว้ข้างตัวเบรก สายเบรกนะครับ เพราะว่าเบรกสายเดิมมันอยู่นี่แหละ มันจะมีจุดยึดอยู่ แล้วก็ดึงรัดตรงจุดยึดนั้นด้วยนะฮะ ก็เดิน ซ่อนเข้าไปในหลังสายเบรกนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ครับ หลังจากนั้นก็ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจะประกอบกลับนะครับ พอดีวันนี้ผมจะใส่แร็ก เพราะว่าผมจะไปทริปนะฮะ ก็ต้องจะใส่แร็ก ตัวสามร้อยแล้วก็ กล่องนะครับ เดี๋ยวประกอบเบาะก็ทำตามเดิมที่เรา รื้อช่วงกลางวันช่วงเช้านะ อย่าลืมนี่สองตัวนี้หลัก ตัวนี้ที่เป็นเบอร์สิบแล้วก็มีตัวนู้นอีก แล้วก็อย่าลืมปิดท้ายปิดอะไรเรียบร้อยนี่นี่อันนี้คือบางคนที่เราติดไปเมื่อคลิปก่อนๆถามว่ากันได้ไหมเนี่ยมันก็กันตรงนี้แหละมันก็กันเข้ามาตรงนี้เพราะว่านี่ก็มียางใช่ไหม มันจะกองมาอยู่บนนี้แทนตรงนี้จะเยอะมากมันไม่ได้กันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยดูดิตามร่องคือมันมันตวัดขึ้น ลงมาตรงนี้ไหลมาตรงนี้เยอะแต่ไม่เข้าไปชุดนี้ข้างในนะฮะดูที่ข้างใน เมื่อเช้านี้ไม่ได้ฉีดตรงนี้นะแต่ว่าก็โล่งดีอยู่ มีเศษบ้าง โอเค ไป ยังไงก็ขอฝากคลิปด้วยนะฮะ ถ้าสงสัยยังไงก็สอบถามได้ตอบได้นะครับ เรื่องพวก ดี ไอ วาย แหละเพราะว่าเราเน้นทำเองเนาะโอเคยังไงก็ ฝากกดซับเลยนะฮะขอบคุณครับ